นี่คือกำยานของศูนย์พลังจักรวาลและพลังจิตทิพย์อโรคยานะคะ เป็นเวชศาสตร์พลังงานอย่างหนึ่ง ซึ่งอาจารย์มีความยินดีนะคะ เป็นกำยานที่อาจารย์ เชื่อมนะคะและบรรจุกระแสไว้สำหรับเชื่อมต่อกระแสของเทพทุกพระองค์ในจักรวาลนี้นะคะ เวลาวิธีใช้ก็คือเราจะต้องมีความเชื่อและมีความบริสุทธิ์ใจ มีอารมณ์บวก และระลึกถึงอาจารย์และเหล่าองค์จิตทิพย์จักรวาล ปล่อยวางเปิดจิตด้วยความยินดีเพื่อต้อนรับระลึกถึงอาจารย์และเหล่าองค์จิตทิพย์จักรวาล แล้วเข้าสู่สมาธิที่ล้ำลึกนะคะ ซึ่งกำยานนี้จะชำระล้างพลังงานลบ ปรับภพภูมิต่างๆ หรือล้างพลังงานลบในห้องนะคะ หรือใน วัตถุต่างๆนะคะ ที่เรามีไม่ว่าจะเป็น เหรียญเป็นสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งเราคิดว่ามีพลังงานลบแฝงฝังอยู่ เมื่อคุณจุดกำยาน คุณจะรู้เองว่าการสื่อสารกับเทพเจ้าต่างๆ จะบังเกิดขึ้น แล้วคุณจะรู้ด้วยตัวเองว่าเป็นอย่างไรนะคะ นี่คือเวชศาสตร์พลังงานของอาจารย์ ที่อาจารย์มีความยินดีที่อยากจะให้ทุกคนได้เชื่อมต่อ นะคะ ในยุคใหม่นี้นะคะ ยุค New Normal